ตู้โทรศัพท์ธรรมดาเครื่องหนึ่ง อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ ถ้าคุณเผลอ ไปรับมันขึ้นมา
ฮัลโหล
นี่คือมาดามมด พิธีกรดังจากรายการภาษาพลาซ่า อาชีพการงานของเธอกำลังรุ่งเรือง แต่วันนี้ชีวิตเธอกำลังจะเปลี่ยนไป
อุ้ยแต่ อุ้ย ไอ้ ก็คือแถวนี้ไม่มีคนซะด้วยไง เป็นของใครไม่ได้หรอก นอกจากของเราแน่นอนค่ะ งั้นขอรับสักหน่อยละกัน ฮัลโหล นี่มาดามมดพูดค่ะ นั่นใครพูดคะ
ฉันจะเป็นใครนะไม่สำคัญ สำคัญว่าแกสวยแล้ว
ไอ้ สวยเสยเลยฮะ นี่มาถ่ายอะไร มาถ่ายรายการแล้วเนี่ยต้องรีบไปมีอะไรก็รีบพูดมาดิ
ธุระนะมีแน่ ข้อแรกคือถ้าแกวางสายโทรศัพท์ แกตาย
ตายซ้ำตายซากตายแล้วตายอีกเหรอ สภาพก็เหมือนคนตายแล้วเอาอะไรอีกโอ้ยเพอเจอแล้ววางสายแล้วนะ
ก็ลองวางดูสิ เพราะว่าปืนไรเฟิลที่เล็งแกอยู่เนี่ย จะยิงทะลุสมองแกทันที
ก็กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่ามีกล้าเข้าไป โอ้กระสุนอะไร ไม่มีหรอก แต่ถามว่าจะวางไหมก็ไม่อยากวางก็เผื่อไว้ก่อน อะไรอ่ะมามีอะไร
ไม่ยากหรอก มีกฎอยู่2ข้อ ข้อแรก แกห้ามวางสายโทรศัพท์ ไม่นั้นแกตาย ข้อ2แกต้องตอบฉันให้ได้ว่า ทำไมแกต้องมาตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าแกตอบถูก ก็รอด
คือถามจริง ทำเพื่ออะไร คำถามอะไรเยอะแยะหมดเลย เอาจริงโว้เดี๋ยวนึกว่ามีศัตรูป่ะเนี่ยคือศัตรูทุกวันนี้ก็ มีอยู่ทั่วบ้านทั่วเมืองคนเกลียดทั่วบ้านทั่วเมืองเลยตอนนี้
ลองคิดทบทวนดูสิ สิ่งที่แกทำอะ ว่าแกเคยทำอะไรลงไปบ้าง
ไม่ได้อะไรเลยเนี่ยโทรศัพท์มา เดี๋ยวดิมีสายเข้ารับก่อนได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้ารับ แกตาย
คือไม่ได้กลัวตายเลยหรอกแต่ว่าประเด็นคือก็ ตัดสายก่อนก็ได้เผื่อว่าต้องตายอีกก็ตัดสายขอตัดสายก่อน ไงเนี่ยดิฉันเคยไปทำอะไรให้คุณคะ
คิดสิ คิดถึงความชั่วที่แกเคยทำสิ
ความชั่ว ทำทุกวันเลย ถามว่าเคยทำความดีก่อนหรือเปล่าประเด็นตรงนั้น มั่วแล้วไม่เคยหรอกโอ้ยทำแต่ความดีไม่เคย อุ้ย เดี๋ยวให้ อ่านข้อความสั้นก่อนแป๊บหนึ่งนะ มีข้อความมา ทางเราขอถอดคุณมาดามมดออกจากรายการภาษาพลาซ่าเนื่องจากคุณไม่ตรงต่อเวลาและกดตัดสายทิ้ง ทางเราจึงขอยกเลิกและไล่คุณออกจากทุกรายการที่มีอยู่ในโลกนี้และโลกหน้า เดี๋ยว คือ ขออ้างว่าก็ไม่รู้เลยเนี่ย เหมือนเขาใจจริงเหมือนเขาอยากจะไล่ออกมาตั้งนานแล้วอะคือก็พอเห็นว่ามาสายแป๊บนึงว่า กดตัดสายเขาก็ไล่ออกเลย ฮะโอ้ PlayChannel เหรอเดี๋ยวเถอะสะใจแล้วใช่ไหม
แค่นั้นยังไม่เพียงพอกับความเสียหายที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวฉันหรอก
เจ๊ เสร็จยังอะโทรศัพท์มาจะโทรหาแฟนอะ
มีคนมาต่อคิวโทรศัพท์นะ
ไล่มันไปซิ
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อุ๊ยมาดามมดขอลายเซ็นหน่อยสิมาดามมดชอบชอบขอลายเซ็นหน่อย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 
น้องๆแป๊บนึงคือว่าพี่ติดสายคุยโทรศัพท์อยู่อ่ะนะแป๊บนึงนะ
ทำไมอ่ะยิงเหรอคิดว่าดังมากใช่ไหมคนกดเป็นแสนอ่ะ เฮ้ยขอลายเซ็นหน่อยสิชอบอ่ะชอบอ่ะ
น้องพี่ถามตรงน้องเป็นกอยป่ะ
ไม่ได้เป็นกอยอะไรขอลายเซ็นหน่อยดีดังแล้วไงขอลายเซ็นหน่อยชอบชอบ
คือประเด็นคือพี่ติดสายคุยธุระอยู่ไงเดี๋ยวค่อยคุยกันได้ไหม
อ้างอ่ะอ้างอ่ะขอลายเซ็นหน่อย
น้องแป๊บนึงพี่คุยแป๊บเดียวคุยแป๊บเดียว
ออกมาก่อนออกมาก่อน มาดามมดขอลายเซ็ หน่อยมาดามมด
เอาไงเนี่ยแป๊บนึงนี่
โอ้ โอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะนะอีมาดามปวก
เอาล่ะ มาเคลียร์กันต่อซะหน่อย <laughs> ฮะฉันเคยทำความชั่วอะไรเหรอหรือว่าอยากได้เงินก็บอกมาดิแต่ว่าคือตอนนี้มีอยู่2 บาทเอาไปเลย
ฉันไม่อยากได้เงินแกหรอก แค่อยากให้แกลองสำนึกในความชั่วของแกที่แกเคยทำกับพ่อของฉันไง
พ่อใครพ่อเพื่ออะไรมั่วแล้วจะบ้าเหรอไม่เคยทำอะไรเลย เอ๊ะเดี๋ยว ไป น้องกลับมาเร็ว เดี๋ยว ไม่ใช่ น้อง
ออกมา เล่นกับใครไม่เล่นเล่นกับน้องก้อยเหรอ ออกมา ออกมา
เอาไงต่อ
ไม่ออกใช่ไหมจะออกไหมออกไม่ออกมาใช่ไหมก็แทงมาที่ขานี่แหละ
โอ้ยอย่านะอย่านะอย่านะ เดี๋ยวจังจะโดนเสียบแล้ว <laughs> จะโดนเสียบแล้วแต่ว่าเราอะห้ามไว้ทัน ถามว่ารู้สึกดีไหมก็รู้สึกดีตอนที่เราโดนเสียบแต่ว่า ไม่ปล่อยหรอก ก้อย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 ไม่รู้ซะแล้ว
คิดว่าสู้ไม่ได้ใช่ไหม ไม่ปล่อยใช่ไหม
ไม่ปล่อยหรอก
สุดแล้วนะ เอาเลยเจอ
สงสารน้องก้อยจังปล่อยก็ได้
ฝากไว้ก่อนอีมาดามปวก
ไปโรงพยาบาลก่อนไป เจ็บขนาดนี้ต้องฝากฝึกไหมไปโรงพยาบาลก่อน เฮ้ยพูดจริง เราไปได้ยังอะฮะ พอเหอะไม่เล่นแล้วว่า
คือเลยน้อง
โอ้โหย เอาจริงๆนะ ปล่อยไปได้ยังเนี่ยคือนานมากแล้วไง
นี่ใครปล่อยให้คนไข้มาเล่นโทรศัพท์คะเนี่ย บอกแล้วว่าอยากให้ดูหนังนี่ดูเรื่องอะไรเนี่ย Phone Booth พยาบาลคะเดี๋ยวให้ยาระงับประสาทด้วยนะคะ มานี่มานี่เลย มานี่
ชัดเลย คนบ้าโทรมา คุยซะนานจัง คนบ้าคุยมาแล้วยังด่าเราก็เป็นตุ๊ดอีกเนี่ยตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอ่ะเมื่อกี้โอ้โห
ไหนน้องก้อยคนไหนเนี่ย
คนนั้นกับพี่แหวนคนที่อยู่ในตู้ค่ะมาดามปวกอะค่ะ
แต่พี่ว่าน้องเจ็บขนาดนี้ไปโรงพยาบาลดีกว่าไหม
ไม่อะก้อยแขนก้อยต้องเอาคืนก้อยโกรธก้อยไม่ยอม
ได้ได้งั้นเดี๋ยวเจอระเบิดขวดพี่
Telephone ไม่รู้ตัวตนว่าเป็นคนหน้าตาแบบไหนอยากรู้ไส้รู้พุงรู้ตัวตนที่จริงของเธอ ฉันยังคิดว่าจะใช่แต่พอได้เจอก็ไม่ใช่ฉันไม่รู้เพราะอะไรที่ยังไม่มองที่ใจถ้าฉันคิดว่าไม่ใช่ฉันก็พร้อมที่จะไปฉันไม่รู้เพราะอะไรที่ฉันนั้นขอ bye bye สุดท้ายจะไม่เข้าใจฉันก็ไปอยู่ดี